สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาชม
วันนี้มาชมอะไรคะ
หลายอย่างค่ะ <laughs> บอกไม่ถูก
<laughs> อ๋อ วันนี้นะคะพี่เอพาคุณแม่มาที่มิวเซียมสยามค่ะทุกคนแล้วก็มางานด้วยกัน2อย่างนะคะ อย่างแรกเนี่ยจะพาคุณแม่มาดูนะคะ นี่อันนี้คือมิวเซียมสยามถอดรหัสไทยนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่เปิดนะ เพราะอันนี้มันดีมากๆ อันนี้เป็นเอกสารแจกฟรีถ้าเกิดใครมาที่นี่นะคะ ก็จะได้โบรชัวร์แบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวให้ดูเอกสารนี้ที่แจกฟรีเวลาเราเปิดนะคะเขาเก๋มากเลยดูเขาออกแบบดีไซน์ แล้วพอเปิดมาเป็นยังไงคะ ว้าว เอกสารนะคะก็จะประกอบไปด้วยเนี่ยค่ะ เขาจะมีแผนที่มิวเซียมสยามนะคะ เขาก็จะมีบอกเลยว่าชั้นที่2มีอะไร ชั้นที่3มีอะไรนะคะ แล้วก็ด้านหลัง นี่เขาก็จะบอกสถานที่มีแบบนี้ให้กับเรานะคะ น้องๆสามารถที่จะมาเที่ยวที่มิวเซียมสยามได้เนี่ยส่วนอีกงานหนึ่งนะคะ ช่วงนี้เนี่ยมีเทศกาลช็อปล้างโลกนะคะ ก็จะเป็นเทศกาลที่นิทรรศการนะคะ เกี่ยวกับพวกเสื้อผ้านะคะ มือสองถ้าเกิดใครมาช่วงนี้นะคะ ก็จะมีนี่เห็นไหม จะมีกิจกรรมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้ามาซื้อบัตรนะคะ คุณแม่ของพี่เออายุ 70 ปี
73
73 ปีฟรีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่เอต้องเสียเงินค่าเข้าเนี่ย100 บาท นี่เป็นการซื้อตั๋วแบบตู้อัตโนมัตินะคะ นี่เป็นช่องใส่ธนบัตร 100 บาท และ 20 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ช่องรับบัตรและใบเสร็จนะคะ มาตรงนี้ก่อน พี่กดแล้วก็บอกว่าภาษาไทย แล้วเขาบอกว่าเงื่อนไขก็ทำรายการต่อ แล้วก็เขาบอกพี่เอเป็นผู้ใหญ่จำนวน 100 บาท 1 ลบก่อน 1 ใบนะคะทำรายการต่อ แล้วก็ 1 ใบเท่ากับ 1 คนนะคะทำรายการต่อ แล้วก็จำนวน 1 ใบใส่เงิน เขาบอกให้ใส่เงินช่องนี้นะคะ เอ๊ะ ใช่ไหม ว้าว ดูดไปแล้วนะคะ โอเค ดูดเงินไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ออกตั๋วมาแล้วด้วย นี่ แล้วก็อันนี้คือเอกสาร นี่ เดี๋ยวเราจะมาซื้อตั๋วกับเจ้าหน้าที่เคาน์เตอร์ แต่ว่าคุณแม่พี่เออายุ 73 ปี ค่ะ แล้วอันนี้นะคะที่ซื้ออัตโนมัติจะได้สติกเกอร์ไหมคะ อ๋อก็ได้แบบนี้เลย อ๋อโอเคขอบ รับค่ะ อ๋อ ก็คือถ้าเกิดอยากได้บัตรแบบนี้ก็เอาใบเสร็จมาแลกนะคะทุกคนก็จะได้แบบนี้ แล้วก็เป็นแบบนี้เป็นสมุด มิวเซียมสยาม อ๋อ นี่ค่ะ น้องๆ ถ้าเกิดใครอยากจะมาถ่ายนะคะ 120 บาท ก็จะเป็นแบบนี้เลย ถ่ายเป็นรูปแบบนี้ นี่คือเป็นตู้สติกเกอร์นะคะ อันนี้เป็นที่จำหน่ายของที่ระลึก แล้วก็พร้อมส่งไปรษณีย์ตรงนี้เลย ตู้กาชาบอง มิวเซียมช็อปนะคะทุกคนนี่ อ๋อ ทุกคนถ้าเกิดเรามาที่นี่นะคะ นี่เรามาที่นี่เราก็สามารถที่จะแบบนี้เลยนะคะ แลกเหรียญที่ร้านนี่คือ 300 บาทก็จะเป็นเหรียญพระพิฆเนศนะคะ นี่อันนี้คือโซเอานี่ก็โซเอาคือมิวเซียมช็อป อ๋อเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนเป็นของที่ระลึกแบบนี้เลย อันนี้ 190 บาท โอเค เราจะไปชั้น 3 โอเค อุ้ยตายละ ชั้น 3 ก่อนเลยนะคะ ว้าว ชั้น 3 ค่ะ ชั้น 3 ก่อนเลยนะคะ สุดแล้วค่ะ นี่ชั้น 3 แล้วนะคะ เขาให้เริ่มต้นตั้งแต่เราขึ้นมาที่ชั้น 3 เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยชั้น 3 เนี่ยจะเป็นในส่วนของงานนิทรรศการนะคะ นี่
ที่เป็นส่วนหนึ่งของนิทรรศการหมุนเวียนฟ้าแฟชั่น คือตัวอันนี้เราจะตั้งชื่อว่าเป็นสุสานเสื้อผ้าครับเราจำลองจาก
อ๋อ อ๋อสุสานอ๋อ
ใช่เราจำลอง
สุสานเสื้อผ้า
เขาเรียกว่ากองเสื้อผ้าที่ เทือกเขาอากาฮามาในชิลีครับเพราะว่าที่นั่นเนี่ยถือว่าเป็นที่ที่เราทิ้งเสื้อผ้ ขยะเสื้อผ้ามากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกครับเราก็เลยได้ inspiration มาแล้วก็การวางกองเป็นภูเขาครับแล้วก็ไล่ layer ลงตรงบันไดไปจนถึงชั้นหนึ่งจะหมายถึงว่าตัว กองขยะนะครับมันเยอะมากจนถล่มลงมาครับประมาณ
อ๋อ
ถ้าเสื้อผ้าพวกนี้เราได้รับบริจาคมาจากมูลนิธิกระจกเงาครับเป็นเสื้อผ้าที่ไม่สามารถสวมใส่ได้ไม่สามารถซ่อมแซมได้อะไรประมาณ
อ๋อมูลนิธิกระจกเงา ค่ะ
อื
นี้
ค่ะ
ม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะแล้ว
ปุ๋ยพรทิพย์เนี่ยก็คือเราจะเห็นว่าเป็นลูกครึ่ง นะเวลาตอนมาประกวดนางสาวไทยเขาก็พูดไทยก็ไม่ชัดแต่ว่าเวลาตอนช่วงตอนประกวดเนี่ยเวลาเขาพูดไทยเนี่ยคนในฮอลล์เขาก็จะหัวเราะกันด้วยสำเนียงแต่ว่า แม่ปุ๋ยพรทิพย์เนี่ยได้นำเสนอความเป็นไทยได้อย่างดีเยี่ยมเลยโดยการไหว้โดยการไหว้ย่อเวลาประกาศเข้ารอบอย่างเงี้ยครับเขาก็จะไหว้ย่อได้งามมาก แล้วก็ยุคนี้เนี่ยจะเป็นยุคที่เรา เหมือนรื้อฟื้นอดีตกลับมานะครับลองนึกถึงความเป็นไทยในยุคเก่าๆแล้วเรา หวนคืนอดีตขึ้นมาโอเคครับสำหรับห้องนี้ครับเราจะเห็นว่ามันจะมีลิ้นชักนะครับที่สามารถเปิดมาได้ครับ เราก็จะมีวัตถุจัดแสดงอยู่ข้างในนะครับแล้วก็จะมี QR code ที่สามารถสแกนได้ครับ
ประเทศไม่ใช่ตรงนู้นอะตรงสยาม
สมัยแม่ สมัยแม่เนี่ยแบบนี้เลย
มันจะมี อันนี้มันอยู่
อ๋อ QR code แล้วหนูเอามาวางนี้เหรอคะ
ใช่เอาวางมาดูนี่ เดี๋ยวมันจะขึ้น มันจะเป็นภาพขึ้น
ว้า ว
เป็นอาหารขึ้นเองนะ
อ๋อ
กะเพราไข่ดาว
อันนี้เป็นกะเพราไก่ไข่เอ้ยกะเพราไข่ดาว อืม อ๋อ เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคะ
อัน
แล้วเดี๋ยวเราเอาใหม่
นี้มันเขาให้ดูตัวอย่าง
ลองอ๋อแล้วหนูเอาใบใหม่ใช่ไหม
แต่ตัวมันอยู่ทางนี้
อ๋อตัวมันอยู่ตรงนี้อ่ะเอาใบใหม่มา แล้วดูซิจะเป็นอะไรเมนูอะไร ว้าว ผัดไทย อ๋อ แล้วเขาก็จะบอกว่าผัดไทยเป็นแบบนี้นะคะ มีส่วนผสมอะไรบ้าง สตรีทฟู้ดที่ชาวโลกสนใจ อ๋อ แล้วก็นี่มาแบบไหน มีเรื่องราวมาให้นะคะ มีส่วนประกอบว่าเป็นอะไรบ้าง เขาบอกว่ามีไข่ นี่เขาปรุง
ไข่เจียว
ว้าวไข่เจียว อร่อยง่ายๆ
อ่านง่ายๆแต่ใครทำไม่เหมือนไข่เจียวไทยแลนด์แบบฟูฟู
นี่
นี่ไทยแลนด์แบบฟูฟู
นี่ fried egg แล้วก็มีบอกว่านี่ โอเค อันนี้คือข้าวไข่เจียว มาทำอะไรคะ
มาย้อนยุค50 ปีค่ะ
วันนี้เรามาดูโขนกันนะคะ หลังจากเสร็จจากที่ คุณแม่ไหว้พระที่วัดพระแก้วก็มาดูโขนต่อเลยค่ะ แล้วสนุกไหม
สนุกมากชอบมากเลยค่ะ น่ารักมากเลยเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ดูคนดูคน ดูคน
อืม
ดูคน คนไทยมีอยู่2คนนะคะ คนไทยมีกันอยู่แค่2คนนะคะ สนุกมาก นอกนั้นฝรั่งฝรั่งหมดเลย นี่ไม่มีแต่ฝรั่งหมดเลย เยี่ยมมาก เยี่ยมมากมาก ต้องมาดูกันนะคะ โขนที่ ศาลา
เฉลิมไทย
โขนที่ศาลาเฉลิมไทยนะคะ มีทุกๆครึ่งชั่วโมง ซื้อบัตรได้ที่วัดพระแก้วค่ะ หรือว่าเดินทางมาที่ศาลาเฉลิมไทยก็ได้นะคะ อยากบอกว่าวันนี้ทริป one day trip สนุกมากนะคะ ตั้งแต่เราไปดูมิวเซียมสยาม ไปวัดพระแก้ว แล้วก็มาดูโขนนะคะ อยากให้ทุกคนสนับสนุนนะคะ งานดีๆ ผลงานดีๆของคนไทยนะคะ ส่วนน้องๆ eBay เนี่ยเพียบอกได้เลยว่าถ้าคุณมานะ คุณจะได้ทั้ง keyword ภาษาอังกฤษ เห็นไอเดียสินค้าไทย แล้วก็คุณจะรู้ว่าฝรั่งเนี่ยชอบอะไร เพื่อเราจะนำสินค้าเหล่านั้นเนี่ยมาขายทำกำไรบน eBay ค่ะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย